อาจารย์คะอาจารย์มีต้องจุดต้องจุด ต้องจุดธูปเทียนบูชาพระแล้วป่ะคะต้องจุดธูปเทียนบูชาพระมีไฟ เดี๋ยว มีสิมีมีใครถือไฟให้ป่ะจุดธูป พ่อพ่อ พ่อพ่อพ่อ
ขอเชิญคุณประคองสายดีนะคะข้างบนเชิญเลยค่ะ แล้วก็คณะกรรมการลูกหลานคณะกรรมการทุกท่านเชิญเลยค่ะ คุณอมราลักษ์นะคะ คุณสวรักษ์เชิญข้างบนเลยค่ะ เชิญเลย ขอเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทุกคนเลยนะคะ เชิญค่ะกราบพระพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธ
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สา ธุ
ตั้งนะโม
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันนะคะ
ตั้งนะโมก่อนโยม
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต พุทธรูปัง ติจีวรานิ ภัตตะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ พุทธรูปัง ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร ภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายโปรดรับ ซึ่งพระพุทธรูป พระไตรจีวร ภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้ง หลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ปิยชนทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
คนมีความสุข ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ด้วยเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญทาง ก็ต่อไปก็ เตรียมน้ำรับพร ไม่มีก็อาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังวติตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เอติโย เอวัฏันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตราย ทีฆายุโกภวะอภิ